สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส Play ขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี ดอลฟิน ลีกสาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เกมนี้เป็นนัดที่ สิบสอง หรือว่านัดแรกของเลขสองแล้วนะครับ หมายเลขสิบเก้า พิสอนโพสอนหมายเลขยี่สิบ ภูวพัฒน์เนตรทิพย์หมายเลขยี่สิบ หมายเลขสี่ ทรงพลธงทอง หมายเลขหก ณภัทรดีประเสริฐ หมายเลขเก้า กัปตันทีม ก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะ ไต่อันดับแล้วก็ลุ้นในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันทั้งสองทีมนะครับงามสงวน โยนเลยครับลูกนี้ไปเสี่ยงกับห้องหน้าไม่ถึงโมฮัมเหม็ดอาเมด แถวสองเก็บได้ธเนศตั้งคณานครธเนศยิงลูกนี้มาโด่งข้ามคานไป จับแล้วหาช่องก่อนที่จะกด ด้วยขวาแล้วครับลูกนี้ สำเริงได้โยนลูกนี้ขึ้นไปมงแต่โหนมงด้วยครับไม่มีน้ำหนักแล้วเหมือนดี พี่สอนตอนนี้มาศึกษาต่อที่ ชเนศจ่ายลูกนี้อ้าวดีด้วยไม่ล้ำหน้าครับผู้ชมหลุดไปแล้วครับซัดลูกนี้โอ้ยิงไปติดเซฟปฐมทัศน์ครับมาอีกทีนะครับจังหวะหลุดเข้าไปของศาสตราวุธอุปชัยนะครับแนวรุกตัวใหม่ที่ยืมมาจากชัยนาทนะครับ โอ้โหยิงไปตรงตัวทางฝั่งของทางขวา ได้ด้วย จิรภักดิ์สารดีครับคืนกลับมาขึ้นมาเติมนภัสดีประเสริฐยิงลูกนี้มาไม่ตรงกรอบ เนี่ยครับจังหวะที่จิรภักดิ์สารดีขึ้นสูงมาครับแล้วคืน ถอยกลับมาแล้วครับ ได้ซัดลูกนี้ด้วยซ้ายแต่ว่าทรงพลขึ้นมาเติมเอาแล้วครับทรงพลตรงๆทรงพลตัดสินใจยิงเองเลยมามองทำท่าจะจ่ายแล้วบอลน่าจะ เนี่ยครับ มองก่อนนะครับแล้ว หลอกยิงเลยลูกนี้มา เอาแล้วครับ เล่นสั้นๆชเนตธเนศหาเหลี่ยมแล้วครับแล้วลูกนี้บอลมันไซด์ออกหลังไปไม่โดนใครด้วยแล้วครับมาออกของธเนศตั้งนนทนาครนะครับเนี่ยครับ โอ้แล้วขึ้นไม่ถึงด้วยนะครับอาเมด จักรพัฒน์ แล้วผู้ตัดสินชิสุนุพงศ์ก็เป่าจบครึ่งแรกนะครับก็เป็น เชียงใหม่ เอฟ ซี ที่ไร้พ่ายนั้นทำแต้มค่อนข้างจะ ทิ้งห่างเหมือนพอสมควรนะครับอันดับสองคืออุตรดิตถ์ครับที่ยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน ชมเกมเรื่องหลังกันต่อครับ พงพันธ์โดนบอลแล้วครับ ชิงกลับมาใหม่ครับ ไบรท์ไฟเดย์ ไฟเดย์ซัดเลยนะครับลูกนี้แล้วอู้ต้องปัดครับมาเป็นซูเปอร์เซฟแรกในครึ่งหลังเลยครับของสิริภพจงอ่อนกลางแนวรุกชาวไนจีเรีย จังหวะที่กิติพงษ์นามแสงไปแย่งมาให้แล้วครับแล้วไบรท์ไฟเดย์แต่งเข้าซ้ายก่อนที่จะยิงไกลลูกนี้ ต้องปัดออกไปนะครับอาจจะเก็บบอลยากหน่อยแหละครับเพราะว่าห้อยบุญเกิดไว้คนเดียวแล้วไม่ได้ผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่อะไรด้วยครับ อ้าวลูกนี้โอ้ยกลายเป็นฉลับเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับ โอ้ยบอลเหมือนจะไม่มีอะไรอ้าวแล้วครับกลายเป็นแม่สอดนะครับได้ประตูขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดูอีกทีครับ ขึ้นมาทางซ้ายจังหวะนี้แล้ว อาเมด เนี่ยครับเหมือนจะไปฉลับอูเชนน่านิดนึงด้วย จังหวะของทรงพลตุงทองจ่ายมาแล้วครับ แล้วบอลมันติดไซด์แล้วข้ามศีรษะ หาช่องยิงก่อนเลยครับบุญเกิด เปิดกลับเข้ามา จิรพักษ์ จิรพักษ์เข้ากลางไปลื่นซะอีกแล้วครับแต่ยังได้ที่อาเมดคืนไปแถวสองซัดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกหลังไป ว่าเริ่มมาบ่อยแล้วครับเกมรุก ลื่นจังหวะนี้ไม่รู้หลอกหรือเปล่าครับ <laughs> คืนหลังมาแล้วกดไม่จับเลยครับนภัส จะให้ใครดี ดักลาต้องถอยมา รับบอลนะครับแล้วแทงลูกนี้พิษณุสกัดวืดไปได้ซัดโอ้โหยิงออกไปเฉยเลยครับวีรพัฒน์มีกำไรว่า แล้วคือไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ ไอ้ไฟเดย์ไฟเดย์เข้าเขตโทษได้ครับไฟเดย์สีชมพูเพียบเลย <laughs> เปิดเข้ามาลูกนี้อ้าวแล้วครับ ลากมาอีกทีแล้วซัดลูกนี้ชนคานแล้วโอ้โห จะมงลูกนี้ออกมาคว้าแล้วครับได้ไหม ได้แล้วครับโอ้โห ผู้ช่วยผู้ตัดสิน เนี่ยครับ หลอกมาล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ อืมถ้าดูจากตรงนี้ก็น่าจะเต็มใบแล้วครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นยกธงไปแล้วนะครับว่าเข้าประตูครับมุมนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ กดลูกนี้ เข้าแล้วนะครับ เต็มใบเลยครับ จิรพักษ์สารดี ไม่รู้จะทุ่มให้ใครแล้วครับตอนนี้มา ถอยต่ำไปรับในแดนตัวเองกันสิบคนแล้วครับแล้วห้อย ทางฝั่งของอาเมดไว้แดนหน้าคนเดียวนะครับแม่สอดตอนนี้แล้วเป็นสองเหลืองเลยเลยครับโอ้ยตอนนี้ธเนศขยับเติมขึ้นไปแล้ว อาเมดจ่ายเข้ามาธเนศธเนศเปิดลูกนี้อาเมดลุกขึ้นมาเอาแล้วครับอาเมดซัดลูกนี้ปัดไว้ได้ครับโอ้โหปฐมทัศน์แล้วเตะทิ้งออกมาเลยครับอูเชน่า ฟาเดชลากเข้าไปแล้วไม่ได้เปรียบแล้วครับลูกนี้โดนดักไม่ได้เปิดด้วย พงพันธ์ โดนแย่ออกไปสุดท้ายผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับหลังจากทดมาสิบนาที ก็เป็นว่าวันนี้ครับ